เบอร์สองพันนะฮะ อีเซอร์โกเบอร์สองพัน เรามาเล่นกับปลาสวายแถวนี้หน่อย นะฮะแล้วก็คันเป็นคัน jigging ทะเลนะครับ ของเรือบีไคเกอร์ สวินนิ่ง ตัวเล็กครับตัวนี้ครับ รับแขก คันไคเกอร์นะครับ เราพูดเป็นชาร์จเลย อีซัตโกเบอร์สองพัน จับปลาสวาย กิโลไม่รู้ จะทุนออกมาแล้ว อันนี้นะอย่าไปคันครับ ชนเบรกนะ ไม่ได้ใช้สายหน้านะครับ เราใช้ พี อย่างเดียว
ที่ล้วน
โอ้โห ไม่เล็กนะครับ อี ซัสโกเบอร์สองพัน สบายหรือ ฮะ ค่อยๆไป